คลิปนี้นะครับเราจะพาไปเที่ยวจังหวัดจันทบุรีนะครับ จริงๆแล้วมันก็คือ EP ต่อจากเกาะช้างนะ วันนี้เราจะพาไปเที่ยวกันที่หมู่บ้านไร้แผ่นดินนะครับ หมู่บ้านนี้มีเหยี่ยวแดงที่เยอะมากๆนะฮะแล้วก็พาไปวัดวัดหนึ่งที่มีความสวยงามมากๆเลยเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าหากว่าพร้อมแล้วนะครับ ไปรับชมกันได้เลยครับทุกคน plan เปลี่ยนนะครับ ตอนแรกว่าจะกลับบ้านเราถึงฝั่งแล้ว แล้วตอนนี้เราอยู่ที่อ่าวกระป๋องกำลังจะนั่งเรือไปที่บ้านหมู่บ้านไร้แผ่นดิน
อ้าวท่าเรือกระป๋อง
ท่าเรือ กระป๋องอะไรอะ
ไม่ใช่อ่าว
เรากำลังจะไปที่หมู่บ้านไร้แผ่นดิน ต้องขอบอกก่อนเลยนะครับทริปนี้เกิดขึ้นแบบกระทันหันมากๆ ทุกอย่างมันก็เลยดูรีบร้อนไปหมดนะครับ ตอนนี้เราขึ้นเรือกันก็คือ late มากๆแล้วนะทุกคน และตรงนี้ก็คือท่าเรือกระป๋องนะครับ เราจะใช้เวลาในการนั่งเรือไปประมาณ 20 ถึง 40 นาที กว่าเราจะถึงหมู่บ้านไร้แผ่นดินในจังหวัดจันทบุรีนะครับ ตอนนี้เราก็ ถึงหมู่บ้านไร้แผ่นดินแล้วนะครับ ดูดิ บ้านเขาจะไม่มีแผ่นดิน บ้านทุกบ้านจะมีเสาทิ่มไปในเลนหมดเลยครับ ที่โคนเลนสักอย่างหนึ่ง มาถึงที่พักแล้วไปล่องแพกันครับทุกคน โคตรเหนื่อยเลย วันนี้เราจะ ไปล่องแพกัน ลงแพแล้วนะครับ ไปออกตัว ในการล่องแพของที่นี่นะครับ จะมีเรือมาลากแพของเราออกไปนะ ไปกลางทะเลจะไปชมทะเลแหวก ในระหว่างทางนั้นนะจะมีเหยี่ยวแดงมาแบบเยอะมากนะครับ แล้วแต่ช่วงแล้วแต่จังหวะด้วยนะ แต่ละฤดูก็ไม่เหมือนกันด้วยนะครับ บางฤดูก็ไม่มีทะเลแหวกนะ ในกิจกรรมของที่นี่ก็จะมีเรือคายักแล้วก็มีการนั่งแพเปียกท้ายเรือเลยนะทุกคน ทะเลแหวกเขาบอกว่าทะเลแหวก
ทะเลแหวก
ใช่ทะเลแหวก
มันคือ
ทะเล
ทะเล
แหวก
ทะเลแหวก ทำไมมันมีแต่โคลนครับ
ตอนนี้เราอยู่ป่าชายเลนกันนะครับ เอา มาดิเกาะมาเกาะมา เกาะมา อันนี้ มีเรือให้บริการนะครับ เราก็จะนั่งไป พี่ๆเขาใจดีมากๆครับที่นี่ ชื่อว่าอะไรวะ ริมทะเลจันทร์โฮมสเตย์ เยอะโคตร โคตรโคตรเหี่ยวครับทุกคนดู ที่นี่บอกเลยนะครับว่าเป็นแบบบ้านๆนะ เที่ยวบ้านเพื่อนกับโฮมสเตย์
เนี่ยลงยัง
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะมาบินโดรนให้ดูนะทุกคนว่า หมู่บ้านนี้มันเป็นยังไง ก็หมู่บ้านหนึ่งไปกินบุฟเฟ่กันนะครับ ก็จะมีปูมีกุ้ง ทะเลอ่ะ แล้วก็ ริมทะเลจันทร์โฮมสเตย์ หลังจากล่องแพเสร็จแล้วนะครับ ขึ้นมาก็จะมากินบุฟเฟ่กันนะครับทั้งน้ำอมฤตทั้งบุฟเฟ่ทะเลเลยนะครับ มีเยอะมาก ระหว่างเรากินนะเราก็ขอเพลงได้ แล้วก็สามารถร้องคาราโอเกะได้นะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้า
ใครขึ้นเล่นสนุกง่ายมั้ง สนุกไหม
หนูครับ
เออดีนะ
เช้านี้ ริมทะเลจันทร์โฮมสเตย์ บรรยากาศก็ ประมาณนี้
ตอนเช้านะครับเราก็ยังเหลืออาหารอีกหนึ่งมื้อนะกับทางที่พักนะครับ กินข้าวก่อนแล้วเราจะขึ้นเรือกลับฝั่งกันนะครับ เพื่อไปเที่ยวกันต่อนะ วันนี้เราได้กลับบ้านกันแล้วนะทุกคน
ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่วัดเขาบรรจบ แล้วก็กำลังจะเดินเข้าไปหน้าวัด วัดนี้เคยมาแล้วครั้งหนึ่งครับ สวยก็เลย มาแวะอีกรอบหนึ่ง โบสถ์ไม้เก่า อุโบสถที่นี่เป็นไม้เก่าโบราณ นะครับ แล้วก็มีสะพานแขวนมีประตูต้นไม้ใหญ่ เดี๋ยวพาไปดูทีละจุดกันนะ อันนี้คือหน้าโบสถ์นะทุกคน โบสถ์ใหญ่มากตอนนี้โบสถ์เขาเหมือนจะบูรณะอยู่ด้วยนะ เพราะรอบที่แล้วมาเขาไม่ได้บูรณะนะครับ แล้วก็ตรงนี้ นะครับเป็น สะพานแขวน สะพานแขวนไปถ่ายรูป ถ้ามาช่วงฤดูน้ำเยอะๆครับ มันจะดีมาก เพราะว่าน้ำมันจะเต็มตรงนี้เลย แล้วก็สวย มันจะใส มาก แต่วันนี้น้ำมันน้อย เนี่ยครับสะพานแขวน ไปเดินถ่ายภาพกันได้ อันนี้ให้อาหารปลานะครับ ใครอยากให้อาหารปลาแต่มันไม่น่าจะถึง ปกติแล้วถ้าน้ำมันเยอะๆมันจะมาเต็มหินเลย จะไปต้นไม้ใหญ่กันนะครับมาที่นี่
ใช่แล้วครับ ตอนนี้เรายังไกลไป ต้นไม้ใหญ่แล้ว
ต้นสมพงอายุกว่า 100 ปี
เราก็
ลอดประตูพญาไม้มงคล
เจอผีเสื้อตาม
นี่ดูบทข้างหลังยังสวย ยังสวยครับทุกคน นี่คืออุโมงค์ต้นไม้นะครับเราถึงกันแล้ว อุโมงค์ต้นไม้ เราลอดมาคือต้นสูงใหญ่มากครับ ดู ใครมาที่นี่อย่าลืมมานะวัดเขาบรรจบ
ใช่แล้วครับ
แต่แนะนำให้มาช่วงฤดูฝน จะดีกว่าเพราะว่าจะได้เห็นน้ำตกสวย ไปอีกแบบหนึ่ง
ใช่ครับ
หรือจะมา
หรือจะมาตอนนี้ก็ได้ ถ้าจะมาตอนนี้ก็
ได้ตลอดแหละ ไปจุดต่อไปนะครับต้นพระเจ้าห้าพระองค์อายุกว่า200 ปี8 คนโอบของวัดเขาบรรจบ ไป เราจะเดินไปส่วนใหญ่คนจะไม่ค่อยไปกันนะครับแต่วันนี้เราจะไป มันจะเป็นทางแบบ เดินป่า นิดๆถ้าพาเด็กๆมาก็ เปิดประสบการณ์ใหม่ๆให้กับเด็กๆครับ แต่คนโตอย่างเราเหนื่อย เนี่ยไม่ค่อยมีใครมา เขาเห็นทางแล้วเขาไม่มากัน เราสู้ ไปครับ ถึงแล้วครับ ต้นพระเจ้าห้าพระองค์
8 พระองค์
8 คนโอบ
เอา8 คนเดียว
นี่
แล้วไม่ไปไหน
หายากมากอย่างเงี้ย
อ๋อนี่ไง
นี่
ครับยังลูกครับยัง
นี่ครับพระเจ้าห้าพระองค์ตรงนี้นะครับ
กลัวแล้วเหรอ
ที่สุดท้ายแล้วครับที่นี่วัดเขาบรรจบกลับบ้านแล้ว ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเลยแล้วกันนะทุกคน ไม่รู้จะไปที่ไหนแล้วจันทบุรี เคยไปหลายที่แล้วครับ แต่ถ้า
ก็ยังมีหลายที่อีกไม่ใช่เหรอ
มีอีกเยอะมาก แต่ไม่ค่อยได้ลงใน YouTube สักเท่าไหร่แต่อันนี้ก็จะลองลงดูนะครับ ยังไงก็ฝาก กดติดตามด้วยนะ อยากให้ไปเที่ยวไหนคอมเมนต์มา นี่ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย